สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกวันแน่นอนแล้วว่าก็ต้องตอบคำถามให้กับ เอฟ ซี ทุกๆคนเลย นี่คือหน้าที่ของพี่ป๊อปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ เอฟ ซี ว่าเป็นไงบ้าง ตั้งแต่ที่มีเพื่อนแท้อีกหนึ่งก็คือ Icon Face Eye Serum เซรั่มหน้ากระจกของ The Icon Group นะครับ เอฟ ซี มาดูนะครับตีนกาเนี่ยตอนที่เขาอยู่ฟาร์ม เอฟ ซี เห็นไหม จริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหตีนกาก็จะมากเลยแล้วก็ตรงกลางนี่ก็เหมือนกันนะครับผิวนี่ดำเพราะต้องตากแดด นะครับในฟาร์มกุ้ง นะครับ แน่นอนแล้วว่ามือเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยมือของเกษตรกรแต่เมื่อพี่ป๊อปนะครับ ได้ทานอาหารเสริมนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนวัตกรรมเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวผมเล็บก็ดีนะครับหรือเกี่ยวกับผิวหน้าเนี่ยโดย Icon Face Eye Serum เพื่อนแท้เนี่ยเห็นไหมครับนี่แหละคือผลที่ได้รับสำหรับวันนี้คำตอบได้แล้วนะครับสวัสดี